สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่เว็บไซต์ของเราที่นี่ foodtravel.tv ค่ะ พบกับเล็กนะคะในเมนูของข้าวผัดปลาเค็มค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ถูกใจหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ชอบรับประทานปลาเค็มค่ะ ไปชมส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ คุณผู้ชมจะต้องเตรียมไข่ไก่นะคะข้าวสวยค่ะ คะน้านะคะ วันนี้เล็กใช้ต้นเล็กนะคะ เพราะว่าเราต้องการใช้แต่ก้านนะคะ แครอทเครื่องเคียงนะคะ เราจะมีต้นหอมนะคะ รวมถึงหอมแดงซอยค่ะพริกขี้หนูซอย แล้วก็มะนาวอีกหนึ่งซีกนะคะ น้ำมันถั่วเหลือง ซอสถั่วเหลือง น้ำมันหอย กระเทียมสับละเอียด น้ำตาลทราย พริกไทยป่น และสุดท้ายคือปลาอินทรีเค็มค่ะ สำหรับวิธีทำนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมในส่วนของแครอทนะคะอันนี้เล็กปอกเปลือกออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะหั่นเต๋าค่ะ นำมาหั่นเต๋านะคะ เป็นชิ้นเต๋าขนาดเล็กนะคะ ขนาดไม่เกิน1เซนคูณ1เซนนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้นะคะ ต่อมาที่เราต้องเตรียมก็คือในส่วนของคะน้านะคะ คะน้านี่เล็กแนะนำให้คุณผู้ชมใช้เป็นคะน้าต้นเล็กนะคะ เพราะว่าก้านเนี่ยจะได้ไม่ต้องปอกเปลือกออกนะคะ ถ้าคุณผู้ชมใช้เป็นคะน้าต้นใหญ่เนี่ยจะต้องลอกเปลือกด้านนอกออกด้วยนะคะ เพราะว่าเส้นใยค่อนข้างจะแข็งนะคะ รับประทานไม่ได้ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นคะน้าต้นเล็ก เพราะฉะนั้นวิธีทำง่ายๆก็คือการหั่นท่อนนะคะ ความกว้างนะคะไม่เกิน1เซนค่ะ ใช้เฉพาะส่วนก้านแบบนี้นะคะ ส่วนใบเนี่ยคุณผู้ชมก็เก็บไว้ทำอาหารชนิดอื่นนะคะ หลังจากที่เราหั่นก้านคะน้านะคะรวมถึงแครอทเสร็จแล้วคุณผู้ชมจะต้องมาจัดการกับปลาเค็มนะคะ เพราะว่าปลาอินทรีเค็มเนี่ยเขาจะยังมีก้างอยู่นะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องดึงก้างออกนะคะ แบบนี้แหละค่ะ หลังจากดึงก้างจนหมดแล้วนะคะ ถึงจะนำมาสับเป็นชิ้นพอคำนะคะ ตอนนี้นะคะเล็กก็เลาะก้างปลาเค็มออกหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นำมาหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ เสร็จจากขั้นตอนนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมที่จะนำส่วนผสมไปผัดในกระทะกันได้เลยค่ะ ในขั้นตอนของการผัดนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมกระทะตั้งไฟให้ร้อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันถั่วเหลืองลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับละเอียดนะคะ ตอนนี้เราก็จะผัดนะคะ ให้กระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมซะก่อนค่ะ พอเหลืองแค่เล็กน้อยนะคะ ถ้าเกิดเหลืองเข้มมากเกินไปกระเทียมก็จะไหม้ค่ะ จากนั้นนะคะคุณผู้ชมเติมปลาเค็มนะคะ ที่เราหั่นเป็นชิ้นพอคำแล้วค่ะ ตามด้วยแครอทนะคะ และก็ก้านคะน้าค่ะ ผัก2ชนิดนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีเนื้อแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องนำมาผัดก่อนแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะผัดให้ปลาเค็มนะคะ เริ่มสุกนะคะ รวมถึงผักก็จะนิ่มพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็พักเครื่องต่างๆไว้ด้านข้างกระทะนะคะ เติมไข่ไก่ลงไปค่ะ ตีให้แตกนะคะ รอให้ไข่ไก่นะคะ เริ่มสุกสัก 50% ค่ะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ ที่จะต้องยีไข่ไก่ด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไข่ไก่ก็จะจับตัวเป็นไข่เจียวนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องยีแบบนี้ละค่ะ โอเค ตอนนี้ไข่ไก่นะคะ เริ่มที่จะสุกแล้ว แล้วก็เติมข้าวสวยลงไปบนไข่ไก่เลยนะคะ ตอนนี้ก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ใช้ตะหลิวนะคะ บี้ข้าวที่เป็นเม็ดๆนะคะ ให้แตกด้วยค่ะ ส่วนของข้าวที่เป็นก้อนๆนะคะ ปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายค่ะ พริกไทยป่น น้ำมันหอยนะคะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ ตอนนี้ก็แค่ผัดให้เข้ากันนะคะ ในการปรุงอาหารนะคะ ที่มีส่วนผสมของปลาเค็มนะคะ คุณผู้ชมจะต้องระวังในการใส่ซอสต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอยน้ำปลาหรือว่าซีอิ๊วขาวหรือซอสถั่วเหลืองนะคะ พวกนี้ถ้าเกิดว่าผสมกับปลาเค็มเนี่ยอาจจะเค็มเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังในการเติมด้วยนะคะ เติมทีละน้อยก่อนค่ะ แล้วค่อยชิมเติมทีหลังเอานะคะ สำหรับสูตรที่เราทำนะคะ คุณผู้ชมติดตามชมอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ อันนี้ก็รับประกันได้ว่าคุณผู้ชมจะทำออกมาแล้วก็รสชาติดีนะคะ รับประทานได้แน่นอนค่ะ โอเค ตอนนี้เราได้ข้าวผัดปลาเค็มนะคะ ที่ผัดจนเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับข้าวผัดปลาเค็มของเรานะคะ คุณผู้ชมจะเสิร์ฟโดยที่ตักใส่ถ้วยพิมพ์แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าแค่จะตักใส่จานแล้วก็รับประทานได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ทำเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะต้องกดพิมพ์นะคะให้แน่นด้วยค่ะ แล้วก็นำใส่พิมพ์แบบนี้นะคะ โปะด้านบนนะคะด้วยเนื้อปลาเค็มนะคะ เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงนะคะ วันนี้เราเสิร์ฟด้วยต้นหอมนะคะ แล้วก็ตามด้วย มะนาวนะคะ หอมแดงนะคะ รวมถึงพริกขี้หนูซอยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมได้รับประทานข้าวผัดปลาเค็มนะคะ ที่ทำได้ง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ กับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel.tv สวัสดีค่ะ